เป็นคนที่นิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารี มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน เป็นผู้มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน เพื่อนที่โรงเรียน ที่ทำงาน และเป็นคนที่รักเพื่อนมาก เป็นโรเป็นเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ และเป็นน้องที่รักพี่สาวมาก เป็นหลานที่ดีของยาย ป้าป้านานา น้องเนจะชอบกีฬาฟุตบอลมากโดยเฉพาะทีม เมืองทองยูไนเต็ด นายอภิสิทธิ์
อืม
นุ่นสังเป็นคนขยันทำงานและรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูง เป็นคนหนักเบาเอาสู้ ทำงานพิเศษในช่วงปิดเทอม หรือวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เรียนระดับชั้นปวช
หมายถึงใครอ่ะ
เช่น งานจัดสถานที่ดูแลรถยนต์ที่
ทำไมร้องเออทำไม
มานำแสดงในงานมอเตอร์โชว์ แจกโบรชัวร์โบกธงในงานเปิดตัวโครงการคอนโดต่างๆ แม้กระทั่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่วินวัดไทรน้อยในช่วงวันลอยกระทง นายอภิสิทธิ์ นุ่นสังหรือน้องเน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จากมอเตอร์ไซค์ในเวลา ยี่สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ของวันศุกร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองห้า ห้าแปด บริเวณหน้าห้างพันทิพย์ถนนงามวงศ์วาน ได้บอกกับคุณแม่ว่าจะเดินทางไปพักผ่อน ที่ทำงานหลังจากกินเลี้ยงกับเพื่อนที่วิทยาลัยเนื่องจากต้องไปทำงานในตอนเช้า นำความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ มาสู่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่และพี่สาวและญาติญาติ ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่โรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุ ยี่สิบ ปี
หากทำใจให้ว่าง ความสุขก็จะเข้ามานั่งในหัวใจ ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่แท้ ได้แก่ความสงบภายใน อันเกิดจากสติและปัญญาโดยทั่วกัน เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้วายชนม์ ขออนุญาตท่านแขกผู้มีเกียรติโปรดยืนสงบนิ่ง นาทีครับ
มาทันมาก่อนเวลาเป็นชั่วโมง คุยกันโมง
เอียงเอียงค่ะเอียง ถ่ายวิดีโออยู่อย่าสั่นน้องอย่าสั่น อ่ะแล้วพี่ มา พี่เดไปไหนไม่เห็นพี่เด
รถตู้อยู่ไหนเหรอ
เมื่อยอ่ะ ถ่ายงานนี่เนี่ย มันขึ้นแดงๆนี่คือถ่ายใช่ไหม อืม อืม ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน อืม ถ่ายปะ
เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหายตราบที่ดาวเต็มฟ้าเธอยังคง วนเวียนในหัวใจ หลับให้สบายสักวันคงพบกัน สุดที่รัก เส้นทางปลายขอบฟ้าชะตาได้กำหนด ไม่อาจจะพบกันแต่ตัวฉันไม่เคยจะลืมเธอภาพเก่าคือย้อนมา จุดจบคือน้ำตา แต่รักที่ยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหายตราบที่ดาวเต็มฟ้าเธอยังคงวนเวียนในหัวใจหลับให้สบายสักวันคงพบกัน วันนี้ วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนตายตลอดไป ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเหมือนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป